สวัสดีครับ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 พี่น้องครับสวัสดีครับ เอาช่องสาม ช่องสามหน่อย ครับสวัสดีครับผมชื่อทักษิณครับ ชื่อทักษิณ เขื่อนโคกสูงครับคุณโยมท่านสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีมีช่องสามเขาถ่ายทอดอยู่ข้างหลังครับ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 
เขาเนี่ย
ผมลงพื้นที่เนี่ย ผมไปถามว่าไอ้นายโรงพักอะไรผมว่าโรงพักเพื่อชาติพรรคใคร เขาถามผมอย่างนี้ผมเลยบอกว่าพรรคทักษิณเขาโอเคครับ ผมเลยมีนโยบายชวนพรรคพวกว่า เรามาเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณกันได้ไหม ซึ่งไม่ได้เป็นนโยบายของพรรค เป็นนโยบายของพวกผมในกลุ่ม4 6 7 10 13ครับ ครับเราพูดกันแค่นี้ ครับผม
แล้วคิดว่าการเปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นทักษิณเนี่ยจะทำให้ชาวบ้านจำง่ายขึ้นหรืออะไรไหม
ใช่ครับเพราะชาวบ้านเนี่ย ก็ผมบอกแล้วไงว่าชาวบ้านเนี่ย นายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ หัวใจคือประชาชนถูกไหมครับ ผมว่าที่เปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณมันก็เป็นมงคลอยู่แล้วครับ เพราะระดับชื่อเนี่ยผมยังไม่บังอาจเลยผมต้อง เอารูปท่านแล้วมากราบขอขมาขอใช้ชื่อทักษิณในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
เห็นว่าที่กลุ่มผู้สมัครสสที่เปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีแต่อยู่ที่เขตไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่
ครับเขตโดยเฉพาะติดเขตชายแดนซึ่งเราสู้กับตระกูลรัตนเศรษฐ์นะครับผมขอเอ่ยนามตรงนี้ เพราะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง เพราะเราเนี่ยจะสู้อำนาจรัฐ จะสู้พลังเงินไม่ได้ ผมพูดตามตรงว่าผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนา
คิดว่าผู้สมัครเขาเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณยิ่งลักษณ์นี่ทำให้เราจำง่ายขึ้นไหมครับ
ครับจำง่ายขึ้นครับผมคือเป็นชื่อมงคล
แล้วเขาเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณรู้ไหมเขาอยู่พรรคอะไรกัน
พรรคเพื่อชาติครับ
โอ้โห แล้วคิดว่ามีผลต่อคะแนนเสียงไหมครับเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย
ก็ทำให้ ดีขึ้นครับผมเพราะว่าจะชาวบ้านจะจำได้ง่ายครับผม